ใน EP 2 นะครับสำหรับวัน อังคารที่ 13 เดือนกรกฎาคม 2564 นะครับ คุณครูณัฏฐ์ศักดิ์ชัยนะครับก็จะได้มีการพูดคุยถึงในตัวอย่างที่ 2 ให้นักเรียนทราบให้นักเรียน ดูไปพลางๆก่อนนะครับ ให้คำสั่งให้นักเรียนเขียน A90BB ฐาน 12 ให้อยู่ในระบบตัวเลขฐาน 10 จากขวามาซ้ายนักเรียนจะทราบอยู่แล้วว่า A ตัวแรกอยู่ในหลักที่ 5 มีค่าเป็น A มีค่าเป็น 10 ถูกไหมครับ ก็คือ 10 คูณ 12 กำลัง 4 นะครับ อยู่หลักที่ 5 มีค่าเวทของมันคือ 12 ยกกำลัง 4 9 อยู่หลักที่ 4 ก็จะมีค่าเวทของมันอยู่ที่ 12 กำลัง 3 ดังนั้นค่าประจำหลักของมันก็คือ 19 คูณกับ 12 กำลัง 3 0 อยู่หลักที่ 3 ก็จะมีค่า 0 คูณ 12 กำลัง 2 B อยู่หลักที่ 2 มีค่า 11 คูณ 12 กำลัง 1 B อีกตัวหนึ่งอยู่หลักที่ 1 มีค่า 11 คูณ 1 ประมาณนี้ฉะนั้นเวลาเขียนในรูปของการกระจายหน้าตาของมันก็คือ 10 คูณด้วย 12 กำลัง 4 บวกกับทั้งหมดของ 9 คูณ 12 กำลัง 3 บวกกับ 0 คูณ 10 ทั้งหมด 0 คูณ 12 กำลัง 2 บวกกับทั้งหมด 11 คูณ 12 กำลัง 1 และบวกกับ10ทั้งหมด 11 คูณ 1 ก็จะได้ออกมาเป็น 2736 บวกกับ 15,522 บวกกับ 132 และบวกด้วย อะไรครับ 11 คำตอบที่ได้ออกมาคือ 223,055 ทีนี้ในการทำตัวเลขนี้ออกมาสิ่งที่นักเรียนสงสัยนะครับสิ่งที่นักเรียนสงสัยนะครับ ก็คือว่า แล้วตัวเลข